고래 한 마리가 헤엄 쳐
ของที่เราจะทำนะคะก็มีเนี่ยค่ะ
오 늘 따라 왠 지 아 파 보 여.
หมู 3 ชั้นนะคะ เนี่ยเราหั่นเป็นชิ้นขนาดแบบนี้นะคะ หรือ
사 랑을 찾 아 떠 난 너
เพื่อนๆจะหั่นเป็นแบบสไลด์ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ
상처 만 안고 쓰러 져 가 네.
แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเต้าหู้นี่แหละค่ะ เต้าหู้อ่อนนะ
기억 해
แล้วก็
사 랑하 면
อันนี้ก็คือ หอม
아프게 하지 말 고
ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นต้นหอมแบบใหญ่ๆเลยนะภูทับเบิกนะคะ
기억 해 왜 가 슬 픈 지
ของบ้านเราเนาะ แล้วก็กิมจิค่ะ
네가 시 작한 거 야.
กิมจิก็คือเราก็ซื้อมาเป็นแบบถุงใหญ่ยังไม่หมดนะที่กินตอนนั้น
길 잃은 거 누 구 에게 물 어도 이 해 못해.
199 บาท แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหมดแล้วเดี๋ยวค่อยจะพาทำนะคะเนาะ จะลองทำไม่ใช่พาทำ
나는
แล้วก็พริกเขียวเอาไว้หั่นใส่นะคะ
상 처 많 은 고 래 가 슴 이
แล้วก็อันนี้ก็คือโคชูจัง
너 무 아파요.
โคชูจังค่ะ โคชูจังนะคะ แล้วก็พริกป่นเกาหลีเดี๋ยวเราค่อยใส่เนาะ เดี๋ยวเรามาตั้งน้ำกันเลยจ้า
나는 항상 몰랐어. 그녀가 나를 항상 아프게. 내 가슴 계속 아파워. 그녀의 아픈 말투들이. 사랑해 보고 싶어. 근데 그녀는 나를 사랑 안 해. 난 그녀를 잊으려 노력해요. 이렇게 말해요. 사랑이란 길 잃은 거 누구에게 물어도 이해 못해. 왜냐면 나는 상처 많은 고래 가슴이 너무 아파요. 사랑이란 길 잃은 거 누구에게 물어도 이해 못해. 왜냐면 나는 상처 많은 고래 가슴이 너무 아파요.
แล้วก็จะใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะ ใส่หอมกับกระเทียมลงไปได้เลยค่ะ
헤엄쳐 오늘따라 왠지 아파 보여. 사랑이 차고 떠난 밤 상처 하나 조금 더 착하네. 기억해
ใส่กิมจิลงไปค่ะ
아프게 하지 말고 그리고 기억해 왜 아픈지 네가 시작한 거
แล้วก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ
사랑이란 길 잃은 거 누구에게 물어도 이해 못해. 왜냐면 나는 상처
พอเดือดสักหน่อยนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปเลย เราจะได้แบบว่า พริกเขาจะได้อ่อนนุ่มนะคะ ไม่ฉุนเนาะ ก็จะใส่หอม ส่วนที่เป็นโคนลงไปนะคะ สีขาว ซอสโคชูจังนะคะ เราใส่ลงไป1ช้อน
나는 항상 몰랐어 그녀가
พริกป่นเกาหลีค่ะ พริกป่นเกาหลีนะคะ ลงไป1ช้อนนะคะ
내 가슴 계속 아파워
เราจะใส่
아픈 말투들이
เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวของไทยเรานี่แหละ แต่ว่าของญี่ปุ่นของเกาหลีก็จะเป็นเต้าเจี้ยวแบบของเกาหลีนะคะ แต่ก็คล้ายกันใช้แทนกันได้ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะ ตุ๋นเข้าไปสักประมาณ20นาทีนะคะ ตุ๋นให้หมูเขาเปื่อยนุ่มเลย ช่วงนี้เราก็ชิมรสดูก็ได้นะคะ ปิดฝาไว้20นาทีค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นซุปของเราจน พอใจแล้วนะคะ หมูเราคิดว่าเปื่อยนุ่มดีแล้ว เราก็จะใส่ เต้าหู้ลงไปนะคะ มีน้ำด้วย ใส่เต้าหู้ลงไปจ้ะ เต้าหู้อ่อนนะคะ เขาก็จะอ่อนมากนิ่มนะคะ ที่จริงเราจะต้องหั่นลงในหม้อเลย แล้วเราใส่น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาลงไป1ช้อน เพื่อให้กลิ่นหอมนะคะ ชืบเซซามีน แล้วเราก็จะเสิร์ฟได้เลยจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ
고 래 한 마리가 헤엄쳐
โรยต้นหอมลงไปจ้ะ
오늘 따 라 왠지 아파 보여. 사랑을 찾아 떠난 너 상처 많 은 곳으로
สีสัน ใช้ได้กลิ่นดีมากค่ะ smell good
가 네. 기억 해 사랑
นะคะ เดี๋ยวเราไปรับประทานได้เลยจ้า
아프 게 하지 말고 그리고 기억해 왜 가슴 아픈지
มาค่ะ
네 가 시작한 거야.
ซุปกิมจิเต้าหู้นะคะ
사 랑 이 란
ซุปกิมจิเต้าหู้อ่อน
길 잃 은 것
ใส่หมู 3ชั้น
누 구에게 물어 도 이해 못해.
อร่อย มากๆแล้วก็หอม หอมมากเลยนะคะกลิ่นเกาหลีนี่มาเลยนะคะ
나 는 상 처 많 은 고래 가슴이 너무 아파요.
เราชิมหมูสามชั้นก่อนเลยนะคะ หมูสามชั้นเป็นยังไงบ้าง
나는 항상 몰랐어. 그녀가 나를 항상 아프 게
เปื่อยนุ่มดีค่ะ
내 가슴 계속 아 파워.
กิมจินะคะ
그녀의 아픈 말투들이 사랑해 보고 싶어.
เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปดู
는 나를 사랑하네. 난 그녀를 잊으려
ดีมากๆค่ะ
노력해
น้ำซุปนี่เขาจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เปรี้ยวจากกิมจินะคะ แล้วก็
사랑이란
เค็มหวานนี่พอดีเลย เราก็ปรุงแค่นี้ละค่ะ ปรุงตามที่ครัวกฐินพาทำนี่แหละนะคะ
물어도
คืออร่อยแบบ อย่าว่า ไม่ได้จืดไม่ได้ชืดอะไรเลยนะคะ นัวมาก นัวนะคะ นัวแบบไทยเลยนะ
너무
แล้วก็ ใส่รสดีเข้าไปหน่อยนึง ช้อนนึงนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ ก็จะเพิ่มความเค็มเข้าไปอีกนะคะ ส่วนพริกเนี่ย ที่ ใส่ไปครัวกฐินใส่ไป2ช้อนโต๊ะ เพราะว่าคือมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ คือสำหรับตัวเองนะ เพราะว่าตัวเองกินเผ็ดนะ แต่ถ้าเพื่อนๆนี่ใส่ช้อนหนึ่งดูก่อนนะคะ เพิ่มสีสัน คือสีสันเขาจะได้มากเลยค่ะ สวยมากเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก เต้าหู้อ่อน เนื้อเนียนมากเลยนะคะ เนื้อเนียนนะคะ เนื้อเนียนมาก อร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยนะ ขอบอกนะคะ ทำก็ไม่ได้ยากนะคะ เพื่อนๆ ทำง่ายมาก แล้วก็สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ ผักเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม ต้นหอม หอมใหญ่
고 래 한 마리 가 헤엄 쳐
นะคะ แล้วก็กิมจินี่แหละ
오 늘따라 왠지 아파 보여. 사랑을 찾아 떠난 너
อร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆ
상 처 만 안고 쓰러져 가 네.
เพื่อนๆสามารถที่จะทานกับข้าวได้นะคะ
기억 해
เอาข้าวลงไปลุยเลยก็ได้นะคะ เขาก็กินกันแบบนี้นะ
사 랑 하 면
หรือจะใช้บะหมี่ก็ได้ค่ะเช่นบะหมี่
아 프 게 하 지 말고 그리고 기억해 왜 가슴 아 픈지
สุดยอดมากๆค่ะ เมนูนี้แนะนำเลยนะคะ
네가 시작 한 거야.
อย่าลืมติดตามครัวกะถินหน่อยนะคะ
사 랑이 란
เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะพาทำ
긴 건
เมนูเด็ดๆของ
누 구에게 물 어 도 이 해 못 해.
แต่ละที่นะคะ มาทำให้ เพื่อนๆได้ทำตามนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยกันนะคะ
상 처 많 은
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
내 가 슴 이 너 무 아 파.
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ